ในพระบาลีมีพุทธพจน์อยู่บทหนึ่งที่ลึกซึ้งและมีความหมายมาก คือคำว่า โยคีเวปฏิชานาติ แปลว่า ผู้ใดรู้ตัวอยู่ว่า ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะรู้ตัวว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้นั้น เราต้องรู้จักสภาวะของความไม่รู้ตัวเสียก่อน ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในใจตนเอง ไม่หลีกหนี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ ร่มโพธิ์ Podcast พื้นที่เล็กๆ ใต้ร่มเงาแห่งธรรมะ ที่เราเชื่อว่า แม้เสียงสั้นๆ ก็อาจเปลี่ยนวันทั้งวันของท่านได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจฟังดูท้าทาย แต่ก็เป็นหัวใจสำคัญของการพ้นทุกข์ที่แท้จริงในทางพุทธศาสนา นั่นคือ ทางออกของทุกข์ เริ่มต้นที่ใจไม่หนีมัน การหนีทุกข์ วงจรที่ไม่มีวันจบ ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า ในช่วงที่ชีวิตเผชิญกับความยากลำบาก หรือความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ความเศร้า ความเหงา ความโกรธ หรือความเครียด สิ่งแรกที่ใจเราอยากจะทำคืออะไรคะ คำตอบส่วนใหญ่มักเป็นการหนี ใช่ไหมคะ เราอาจจะหนีด้วยการหันไปหาสิ่งปรุงแต่งภายนอก เช่น การดูหนังฟังเพลงไม่หยุดหย่อน การเสพสื่อโซเชียล การกินอาหารจนเกินพอดี หรือแม้แต่การทำงานหนักเกินกว่าเหตุ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการสร้างฉากกำบังชั่วคราว เป็นการใช้สิ่งที่เรียกว่า โลกธรรม คือความได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ มาเป็นเครื่อง เบี่ยงเบนความสนใจจากความทุกข์ภายใน แต่ทุกครั้งเราวิ่งหนีเหมือนการผลักก้อนหินให้ไกลออกไป ก้อนหินแห่งความทุกข์นั้นไม่ได้หายไปไหน มันเพียงแค่รอเวลาที่เราอ่อนแอลง แล้วก็จะกลิ้งกลับมาทับซ้ำอีกครั้ง วงจรของการหนีจึงไม่มีวันจบลงได้ด้วยการหนี ในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงชี้ทางออกไว้อย่างชัดเจนในอริยมรรคมีองค์แปด แต่ก่อนจะถึงทางออกนั้น พระองค์ทรงสอนให้เราทำความเข้าใจกับต้นเหตุของปัญหาเสียก่อน ซึ่งเรียกว่าอริยสัจสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คืออะไรคะท่านผู้ฟัง นั่นก็คือ ตัณหา คือความอยากที่ทำให้เกิดภพใหม่ ความอยากที่ทำให้เรายึดมั่นถือมั่น แต่ที่ลึกซึ้งยิ่งไปกว่านั้น คือตัณหานี้เกิดขึ้นเพราะเราไม่เห็นตามความเป็นจริง เราปฏิเสธที่จะเห็นความจริงที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนที่แท้จริง การหนีทุกข์ก็คือการที่เราหนีความจริงของสิ่งที่เรายึดมั่นนั่นเอง ลองย้อนกลับไปดูในพุทธประวัติ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จออกผนวช พระองค์ไม่ได้ทรงหนีโลก แต่ทรงเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก พระองค์ทรงเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย นี่คือทุกข์พื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบ แทนที่จะหันกลับไปสู่ความสุขสำราญในปราสาทราชวัง พระองค์กลับเลือกที่จะเข้าไปนั่งลงข้างๆความทุกข์นั้น มองดูมันอย่างไม่กระพริบตา การบำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นการทดลองที่หนักหน่วงที่สุด แม้จะไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องทั้งหมด แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะไม่หนีความรู้สึกเจ็บปวดทางกายและใจแม้แต่น้อย ท้ายที่สุด เมื่อทรงตรัสรู้ พระองค์ไม่ได้ตรัสรู้ด้วยการหนีตัณหา แต่ทรงตรัสรู้ด้วยการเห็นตัณหาตามความเป็นจริง ด้วยการใช้สติและปัญญา เข้าไปนั่งอยู่ตรงกลางของทุกข์นั้น ทางออกของทุกข์จึงไม่ได้อยู่ที่การกำจัดความทุกข์ให้หายไป แต่อยู่ที่การเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับความทุกข์นั้น ในทางปฏิบัติที่ท่านผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้ทันที คือการนำเอาหลักธรรมเรื่องสติ และการเจริญสติปัฏฐานสี่มาเป็นเครื่องมือ สติ คือการระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ โดยที่ใจไม่ตัดสิน ไม่ตีความ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่หนีค่ะ เมื่อความทุกข์เกิด ไม่ว่าจะเป็นความปวดใจ หรือความคับแค้นใจ แทนที่จะเบี่ยงเบนความสนใจออกไป ให้ท่านผู้ฟังทำดังนี้ค่ะ ยอมรับว่ากำลังมีสิ่งนี้เกิดขึ้น เหมือนกับการเชื้อเชิญแขกที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในบ้าน ให้รับรู้ว่าเขากำลังนั่งอยู่ตรงนั้น ใช้คำว่า ความทุกข์กำลังเกิด ความปวดใจกำลังเป็นอยู่ สังเกตด้วยใจที่เป็นกลาง ความทุกข์นั้นมีความรู้สึกทางกายอย่างไร หน้าอกตึงไหม ลมหายใจสั้นลงหรือเปล่า ความคิดที่เกิดขึ้นคืออะไร ให้เพียงแค่เฝ้าดู ไม่ตามไปปรุงแต่ง อยู่กับมันชั่วขณะหนึ่ง ความทุกข์ก็เหมือนคลื่นในทะเล มันก่อตัวขึ้น ถึงจุดสูงสุด และสุดท้ายมันก็สลายไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน เมื่อเราหยุดหนี ทุกข์นั้นจะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาให้เราเห็นว่า มันก็ไม่เที่ยงเหมือนอย่างอื่น มันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป เมื่อใดที่สติหยั่งถึงความจริงนี้ ความยึดมั่นถือมั่นก็จะคลายลง นั่นแหละค่ะ คือประตูสู่ทางออกที่แท้จริง มีเรื่องเล่าจากครูบาอาจารย์สายปฏิบัติรูปหนึ่ง ขอเรียกนามท่านว่า หลวงปู่ ท่านเป็นที่เคารพรักของผู้คนมาก ครั้งหนึ่ง มีญาติโยมคนหนึ่งมาหาหลวงปู่ ด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย แล้วบอกว่าตนเองรู้สึกเป็นทุกข์มาก เพราะต้องสูญเสียทรัพย์สินมากมายไปจากการถูกโกง หลวงปู่รับฟังอย่างสงบ แล้วท่านก็ยื่นลูกอมที่ห่อด้วยกระดาษสีสวยให้ โยมคนนั้นก็รับมาด้วยความงุนงง หลวงปู่พูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า โยม ลูกอมนี้หวานไหม โยมตอบว่า หวานเจ้าค่ะหลวงปู่ หลวงปู่ยิ้มเมตตา แล้วบอกว่า ถ้าหวานแล้ว โยมอมไว้นานๆ โดยที่ไม่ยอมกลืนเลย จะได้ไหม โยมคนนั้นก็อมลูกอมไว้ในปากนานถึงครึ่งชั่วโมง จนกระทั่งความหวานกลายเป็นความเลี่ยน ความรู้สึกอึดอัด และสุดท้ายก็ต้องคายออกมา หลวงปู่จึงสอนว่า ความทุกข์ก็เหมือนกันโยม มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันก็แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไป แต่ที่เราเป็นทุกข์มาก เพราะเราอมมันไว้ ไม่ยอมกลืน หรือคายมันออกไปตามธรรมชาติ การไม่หนีจึงไม่ใช่การยอมจำนนต่อทุกข์ แต่คือการกล้าที่จะกลืน หรือกล้าที่จะคาย ให้มันดำเนินไปตามครรลองของมันเอง ด้วยสติที่เห็นตามความเป็นจริง ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วว่า การที่เราแสวงหาทางออกภายนอก มักจะเป็นเพียงการยืดเวลาแห่งความทุกข์ออกไปเท่านั้น ประตูสู่ทางออกที่แท้จริง อยู่ที่การหยุดวิ่งหนี การหันกลับมามองความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจตนเองอย่างตรงไปตรงมา และยอมรับความไม่เที่ยงของมันด้วยสติ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ อยากให้ท่านผู้ฟังลองหลับตาลงสักครู่ แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ดูนะคะว่า มีความรู้สึก ความคิด หรือสถานการณ์ใดในชีวิตของท่านตอนนี้บ้างไหมคะ ที่ท่านกำลังวิ่งหนีอยู่ และท่านพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะหยุดวิ่ง แล้วหันกลับไป นั่งลงข้างๆ ความทุกข์นั้น ด้วยใจที่สงบและเป็นมิตร เพราะเมื่อใดแล้วที่เรากล้าที่จะไม่หนีมันแล้ว เราจะพบว่าความทุกข์นั้นไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าธรรมะวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามร่มโพธิ์ Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปบนเส้นทางธรรมร่วมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ